สิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่จริง บ้านหลังหนึ่ง ที่อาจารย์ได้ประสบพบเจอมา มีดวงวิญญาณอยู่ในบ้าน อยู่ใกล้วัดและเป็นป่าช้าเก่า ทำให้ผู้คนได้เห็นถึงสิ่งที่อยู่ในบ้าน ว่ามีดวงวิญญาณมากมาย และที่สำคัญ ทำให้เกิดความสูญเสียในบ้านหลังนี้มากมาย วันนี้อาจารย์ขอเล่าประสบการณ์ ที่ได้ไปพบไปเจอ มาให้ทุกท่านได้รับฟังในคลิปนี้ครับ แต่อาจารย์อยากจะขอเตือนทุกท่านไว้ก่อนว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เพราะนี่เป็นมุมมองที่อาจารย์เล่าในมุมมองของอาจารย์ และจากลูกศิษย์ ที่อยู่เจอและพบกับอาจารย์ครับ มีลูกศิษย์ของอาจารย์ท่านหนึ่งครับ ที่ท่านชื่อว่าคุณนิ่ม ในบ้านของคุณนิ่มนั้น อยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ บ้านของเธอ อยู่บริเวณใกล้วัดครับ แล้วที่ตรงนั้น ต่างคนต่างรับรู้ว่าตรงนั้นเคยเป็นพื้นที่ที่เราเรียกว่า ป่าช้าเก่า ถามว่า ผู้ที่เป็นบิดามารดาของคุณนิ่มรู้ในเรื่องนี้หรือไม่ ขอใช้คำว่ารู้ครับ แต่ด้วยความที่เป็นผู้ที่ต้องย้ายถิ่นฐาน มาทำงาน มาอยู่ในอำเภอท่าตูม มาอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ ในการซื้อที่อยู่หรือในการที่มีที่ที่อยู่อาศัยนั้น อาจจะเลือกไม่ได้ ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านจึงพยายามที่จะปรับผืนแผ่นดินนี้มาตลอดครับ พยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น เนื่องจากคนในบ้านนั้น ได้รับรู้ถึงสิ่งที่ผิดปกติอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นกลางวัน ได้ยินเสียงคนกระซิบแผ่วเบา มาตามสายลม อาการขนลุกจนรู้สึกว่ามันผิดปกติ หรือบางครั้ง ได้รู้สึกเหมือนมีใครยืนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา จนไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคือสิ่งใด หรือในยามค่ำคืน มักจะได้ยินเสียง เคาะ เสียงปึงปัง หรือแม้แต่ได้ยินเสียงเรียกชื่อคนในบ้าน จากภายนอกบ้านที่อยู่อาศัย จนเป็นเรื่องที่จะต้องให้อกสั่นขวัญแขวนกันจนเป็นเรื่อง ที่ต้องกล่าวขวัญถึงกัน แน่นอนครับผู้เป็นบิดามารดา ของคุณนิ่ม ได้พยายามแก้ไขเรื่องนี้ โดยตลอด ได้พยายามที่จะ เชิญ ผู้มาตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ ได้ไปหาที่เขาเรียกว่าหมอดู ไปเรียกไปดูว่าในบ้านนี้เกิดขึ้นจากอะไร จนมีคำพูดที่ก้องหูอยู่ตลอดเวลาว่า กูจะเอาให้ตาย กูจะเอาผู้ชายบ้านนี้ไปให้หมด กูจะเอาคนที่มายุ่งกับชีวิตกูเอาให้หมด <laughs> เสียงหัวเราะ และคำพูดนี้ ได้ก้องอยู่ในหู ที่ได้รับการถ่ายทอดจากหมอดู หรือ คุณแม่ของคุณนิ่มก็ได้ฝัน ถึงคำพูดและเสียงนี้ เช่นเดียวกัน ให้หลังจากนั้นครับ หมอครูบาอาจารย์ผู้ที่มาตั้งศาล ค่อยๆเสียชีวิตไปทีละคนสองคน โดยไม่ทราบสาเหตุ เวลาที่มาตั้งศาลคุณนิ่มและคุณแม่ก็คิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้น พอตกตอนกลางคืนก็พบเห็นอีก ก็ฝันอีก เมื่อติดต่อกลับไป ครูบาอาจารย์ท่านนั้นก็มีอันเหตุต้องเสียชีวิตไป อย่างน้อย 2-3 ราย วันแล้ววันเล่ายิ่งหนักเข้าขึ้นไปอีก คนในบ้านนอนอยู่ เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆมากขึ้น กลางค่ำกลางคืนมีเสียง เคาะผนังอยู่ตลอดเวลา จนหลับจนนอนไม่ได้ แล้วสุดท้าย ผู้ที่อยู่ในบ้าน ก็ได้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตขึ้น อย่างคาดไม่ถึง คำทำนาย เริ่มเกิดขึ้น สิ่งที่ประวันพันพึงเริ่มเกิดขึ้น สิ่งที่อยู่ว่าบ้านนั้นปลูกอยู่ในป่าช้า เริ่มทำให้เกิดความพะวงขึ้น ผู้เป็นแม่ของคุณนิ่มและตัวคุณนิ่มเอง ก็ตั้งศาลขึ้นใหม่ หวังว่าให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แต่จนแล้วจนรอด บุคคลในบ้าน คนที่สอง ก็เกิดเหตุอุบัติเหตุ ได้เสียชีวิตลงอีกท่าน และไม่นาน ผู้เป็นบิดา ก็ล้มป่วยลง และเสียชีวิตไป จนทำให้บ้านหลังนี้ไม่เหลือผู้ชายอยู่ในบ้านเลย แม้แต่คนเดียว นับวัน คุณแม่เริ่มกลัวบ้านนี้มากขึ้น คุณนิ่มเริ่มกลัวบ้านของตัวเองมากขึ้น คนในบ้านเสียชีวิตลงทีละคน ผู้ที่มาทำให้เสียชีวิต ทีละคน ผู้ที่มาตั้งศาลให้เสียชีวิตทีละคน จนถอดใจ ว่าจะอยู่บ้านอย่างนี้ได้อย่างไร และแล้ววันหนึ่ง ในการตรวจดวงชะตาของอาจารย์ก็ได้พบผู้หญิงท่านหนึ่ง คือคุณนิ่ม ที่อยู่ถึงประเทศอังกฤษ และลงทะเบียนเข้ามาคุยกับอาจารย์ อาจารย์ได้บอกกับเธอเรื่องบ้าน ได้บอกกับทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเธอ เธอตกใจครับ ที่อาจารย์รู้ แต่สิ่งที่มากมายกว่านั้น ในคลิปนี้ ที่อาจารย์ได้บอกถึงไม่ได้มาเพื่อมาบอกว่าตัวเองเก่งหรือดีแต่อย่างไร แต่เพียงบอกว่า สำหรับท่าน ที่มีบ้าน อยู่ใกล้วัด มีบ้านที่เคยเป็น ในพื้นแผ่นดินที่มี ดวงวิญญาณหรือป่าช้า หรือในบ้านที่เป็นทางสามแพร่งก็ดี ท่านควรที่จะจัดการนำสิ่งที่ไม่ดีออกจากบ้านหรือเป็นพิธีสวดถอดถอน และ ควรที่จะให้ พระหรือใครที่ท่านนับถือนั้นทำการครอบบ้าน หรือกั้นไว้เป็นเขตมงคลซะ แล้วจะอยู่กันเป็นอย่างดีครับ ซึ่งในบ้านของคุณนิ่มนั้น อาจารย์ได้ทำพิธีบวงสรวงผืนแผ่นดินให้ และในการทำพิธีบวงสรวงนั้น ได้ปรากฏ ดวงวิญญาณ มาเข้าสู่ร่าง ในพิธี ซึ่งทั้งลูกหลาน ทั้งญาติพี่น้องทั้งคนที่อยู่ในร่วมพิธีได้เห็น สิ่งเหล่านี้กันทั้งหมด
การรักษาพุทธานังมหาเรตังอนาคาตัง วิสุทธิเทวา
วันนี้ ไม่ได้มาทำร้าย
อืม
มาทำทางจะเชิญไปในภพภูมิที่มีการถือศีลสวดมนต์นั่งสมาธิ
บ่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  บ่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 
นะ
เสียเสียบ่ให้กูอยู่แค่นี้
อยู่ไม่ได้
บ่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 ไปบ่ไปอยากอยู่
ที่นี่เป็นที่ของคน ไม่ใช่ที่ของผี นะ อย่าให้ต้องให้ใช้อะไรกันนะครับเดี๋ยวให้เทพเทวานำพาไป
เมื่อยเมื่อยบ่อยากไปอยากอยู่ อยากอยู่ โอ้ยไผมาเฮ็ดกูก็บ่ไปพวกขามันถึงมาแล้ว
เหรอ
โอ้ยหาหกเขาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเงินนี่ก็ไปเหมือนผู้ชาย
กายะวาจจิตังมังวาจา
โอ้ย บ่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 ไปบ่ไป บ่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 คือ
ท่านเป็นใคร
มันจำมาได้มันหลายโพด
ท่านเป็น
อืม
จำชื่อตัวเองไม่ได้เนาะ
บ่จ้ะ ก็จำซื้อได้แล้วก็ไอ้ชาวบ้านเขา
ไม่ต้องอาย
โอ้ไม่อายไม่อายหรอกค่ะ
ไม่ต้องอายไม่มีอะไรไม่มีอะไร ผมมาเชิญให้ไปอยู่ในภพภูมิที่มีการถือศีลสวดมนต์
บ่อยากไปเฮือนนี่อยู่มวน
ไม่เป็นไร
อยู่มวนอยู่แสบกินดี
ม่วนไม่ได้ไม่แซ่บ ยังไงคนเรามันต้องไปในภพภูมิวันนี้ตัวเองได้เสียชีวิตไปแล้วต้องเดินทางไปอีกภพภูมิเนาะ อยู่ไปลูกหลานเนาะและอย่างหนึ่งท่านอยู่ที่เนี่ยท่านทำยังไง
มีแต่
ท่านกลัวคนอื่นมาไล่ท่านท่านก็ไปทำให้คนอื่นเขาเสียชีวิตอ่ะ ถูกไหม
เอาไปแล้วหกคน
แล้วเอาไปทำไมอ่ะเนาะ
ไปเป็นลูกน้องจ้ะ
ไม่ต้องนะวันนี้ทั้งเดี๋ยวท่านทั้งลูกน้องเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะ
มีคนหนึ่งเอาเขาไปบ่ได้
เชิญไปอยู่ในภพภูมิที่มีการถือศีลสวดมนต์นั่งสมาธิเนาะนะครับไม่ต้องนะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับเรามาดีไม่ต้องกลัวว่าเราจะมาเอาลงพ่อไปสะกดไม่เราเชิญไปอยู่ในภพภูมิที่มีการถือศีลสวดมนต์นั่งสมาธิ
อืม
นะครับให้ไปบำเพ็ญเพียรให้ไปบำเพ็ญบุญนะ ไปอยู่ในสิ่งที่ดีนะครับ อย่าให้ต้องในนี้เลยเนาะเพราะว่าถ้าท่านไม่ไป ดวงวิญญาณท่านจะแตกสลายอยู่ไม่ได้ในแผ่นดินเนาะนะตั้งสตินะครับเนาะควบคุมตัวเองให้ดี แล้วก็ไปภพภูมิที่มีศีลสวดมนต์นะ ขออนุญาตนะคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่
จ๋าจ๋า
คุณแม่ประนมมือ
จ้า อืม
คุณแม่คุณแม่
พิธีบวงสรวงที่อาจารย์ได้ทำให้นี้ ได้เสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ปัจจุบัน ครอบครัวของคุณนิ่ม อยู่กันอย่างมีความสุขครับ บัดนี้คุณนิ่ม จากผู้ที่ทำงานในประเทศอังกฤษ ตอนนี้เธอกำลังจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วครับ นี่จึงเป็นที่มาที่อาจารย์อยากเตือนทุกท่านครับว่า หากบ้านดีก็ทำให้ชีวิตเราดีครับ และอาจารย์ขอในสิ่งที่พูดกันมาเสมอว่า ต่างคนต่างอยู่ ไม่มีจริงนะครับ เพราะเวลาที่มีดวงวิญญาณอยู่ในบ้าน เขาไม่ได้เห็นคุณเป็นมิตร และเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณย้ายออก หรือไม่มีใครอยู่ในแผ่นดิน เขาจะได้ยึดแผ่นดินไว้เป็นของเขา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ และนี่คือตัวอย่างอย่างหนึ่ง ที่คุณนิ่มและครอบครัวได้ประสบพบเจอที่จังหวัดสุรินทร์ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปอาจารย์ครับ และขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ และบุญใดที่อาจารย์ช่วยเหลือผู้คนมาทั้งชีวิต ถ้าบุญนั้นสามารถพลิกชะตาพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเสริมบารมี เสริมความร่ำรวยโชคดีต่อทุกท่านได้ อาจารย์ขอถวายบุญนี้ให้กับทุกท่าน และย้ำครับที่สำคัญเคล็ดลับเล็กๆ หากคุณรู้สึกว่าในบ้านคุณมีอะไรที่ผิดปกติ ลองปรึกษาเราครับ หรือไม่คุณสวดคาถาชินบัญชร ซึ่งเป็นคาถาเกาะเพชรที่ป้องกันได้ทุกอย่าง อย่างน้อยการสวดพระคาถาชินบัญชร จะช่วยให้สิ่งที่ไม่ดีไม่สามารถกระทำสิ่งใดต่อท่านได้ อาจารย์ นาคาตาทิพย์ นาคานฤบดินทร์ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ